สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ แม่นหยังน้อทางพู้นคือแซวๆกันเนาะพี่น้อง พาไปเบิ่งก่อนนะ เขาแซวๆกันแนวใด สวัสดีครับ โอ้มื้อนี้เสื้อคือหลายแท้ลูกเสื้อมานะคือหลายแท้มื้อนี้เนาะเนื่องในวันหยังน้อนี่เนาะลูก
อะไรนะครับ
เนื่องในวันอะไรทำไมเสื้อชุด
แล้ววันเกิดครับก็เล้ย
โอ วันเกิดน้องมานะครับวันนี้
แต่ว่าเสื้อก็อาจสิบ่ได้ซุคนเพราะว่าคนนี้
มา
ยังบ่ได้เสร็จแต่ว่าถ้ามาก็สิไปแจกคนนี้ยังบ่ได้ล็อตหน้า
บ่ บ่ จองได้เด้อจักตัว XL ลูก
ได้ ขอเป็นล็อตหน้าเนาะพ่อ
ป๋าโก้ได้ครับได้
นี่ดู จับเสือจับเสือถ่ายพ่อเออจับเสือพ่อเออ มึงรูปมึงด้วยเขาก็ลูกถ่ายรูปรูปนี่ไปคือบ่ป้าคือรอเนี่ย
จากหน้าเทาๆเป็นเด็กหน่อยเลยแม่
พ่อเสือ
โอ้บ่คือบ่คือ บ่คือบ่คือถอดมาถอดมา
รอบอมันอะ รอรออุ้ยพอ
อุ้ยรอเนี่ย
เอื่อยรอรอตัว
ป้า
มันขึ้นอยู่กับคนใส่ตัว
ลายสวยมากเลยอ่ะ
ใส่ขับรถเบิ่งเด้เนาะ
ป้า
เฮ้ยดน ใส่ขับรถเบิ่งเด้เนาะ
ฮะ
ใส่ขับรถเบิ่งเด้เนาะ
อันนี้เดี๋ยวจะใส่อยู่พรุ่งนี้
มันเป็นสีฟ้าสี มันเย็นตาย
โอ้พรุ่งนี้โอ้ตนาดนได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้แน่นอนเลยเอา
เอามันคือใส่โดนแทอีผากเงย
นี่ดีล่ะ
เออเนี่ยโอเคมายืนคู่กัน
ป้าคือรอเลยพวกเราเทียบดิลูกเทียบดิป้านี่คือรอโอ้ย
โอ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
้
โอ้พี่
ได้ยังอ่ะ
ป้าคือรอเนี่ย ใส่ปึ๊บอายุ18เลย
ใส่ปึ๊บหนาเด็กหน่อยเลยไหม
เมียน
จากหนาเทาๆไม่สุดยอดแห้ง
ฮัลโหลพ่อ
จากหนาเทาๆใส่เสือเป็นเด็กหน่อยเลย
มาวันนี้ เป็นวันเกิดมานะ
พ่อย่างไปใส่
มานะครับ
มันน่าเกิดอีกแค่10
พ่อย่างไปใส่อยู่
มื้อนะเด้อล่ะ
เป็นหยัง
เสีย10ตัว
หลังตึกอีหลังตึกนี่
ฮะ
นะ
มึงน่ะย่ำได้สีเอามาแจก
นั้นเดี๋ยวเอาให้ครับ
บอครบแสน
ไม่หายหรอกครับรับผิดชอบหายก็จะ รับผิดชอบให้ครับ
24พี่น้องไปดัน
วันเกิดน้องมานะ
มันเบิดแล้ว มันเบิดแล้วต้องหาล็อตหน้า
ได้แล้ววะเสือได้แล้ววะ
เพราะว่า
เลขฟ้าบ่นี่
เปื้อนไปหมด
เออ สีม่วง
ป้าใจเบิกกันรอเลยป่ะนี่
นี่เกิดไปเป็นลูกเจ้า
โอ้บ่แม่นใส่เบิดทีมแล้วบ่มื้อนี้ตายตายตาย พลาดแล้วงานนี้พลาดแล้วข้าแต่ไปหาเลาะอยู่
กล้องเราไปไสแล้ววะ
โอ้ย
เออ
เสือฮอตดีดวันที่32
น้องได้บ่ เด้ตอนนั้น
มันแตกต่างจากมือแรกบ่
ขอบคุณเสียเนาะจากน้องมานะครับเสียที่สวย
พอไปรอให้พี่น้องคะจากหนาเทาๆเป็นเด็กหน่อยเลย
ตอนนี้พี่น้องครับมันคือผู้เฒ่าก็เล่นหยอกกับโอ้ย โอ้ยอีนี่มันแหงเข่า โอ้ยไอเวอร์
โอ้ สุดยอดครับ วันนี้น่าจะเป็นทีมวันเกิดมานะครับ เสื้อ
ทีมวุ่นวาย
นะ
เจ้าเป็นไปดิ เจ้าเบิร์หันหน้ามาเบิ่งอุ้ยคือกันคัก
เอาไป เอาเรื่องกับแสนที่กันครับ เอาไหมเอาไหมเอาไหม มีคือกันยังโอ้ยหน้าตาคือกันอุ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บเจ้าไม่มาย่างเลยป่ะ
เอา
อุ้ย ไปแล้วไป ดมดักดมดักดมดัก ดมดักดมดัก เอาไม่ได้
เยี่ยมวันเกิดน้องมานานแล้วก็ไปเยี่ยมครัวครับบัดนี้
คือใส่แบบพวกคิดแม่ ใส่หอดปลาแดก
มาแล้ว เชฟกระทะเหล็ก เชฟกระทะเหล็กครับพี่น้องอันไหนน้อยนี่เนาะ
ผงชูรสเหมือนเคิงซ่องแล้ว
ปาติโท
มันกินแตหนามเนี่ยบัดนี้
เออ กะเพรากับเก็บอายุกระถางนี่แม่
อันนี้กะเพราใส่ว่าแกงเสีย
ที่นี่บ่
ผัดหมี่
โอ้ผัดหมี่
แซ่บไป
โอ้แซ่บแล้วว่าซั่น
ตองเล่า
บ่จะบ่ซีมชูรสไหนปะ
โอ้ผัดหมี่ โอ้นี่ไง มีผัดหมี่ครับ แต่ว่ากับข้าวน่าจะเป็นกะเพราครับ กะเพราหมูหรือกะเพราไก่กะเพราหมู
จับกับจำแกนเหมือนกันนะ ถ้าเราเล่นสองสองสามมันจะไม่ได้โชว์เลย
สองขาคือจบเลยแบบนี้
ฉากเดียว
เชฟกระทะเหล็กครับ
พออาทิตย์ได้เนาะ
เข่าเต็มเข่า ผัดกะเพรานะคะ
งององอ
ปิดปิดปิด
งองอแล้วงอยางเนี่ยบ่ งอ
เจอกันเลย มาแล้ว ผัดกะเพรา
<laughs> ถืกแซวแล้วแท็กแซวแล้วเสียบี้
เฮ้ย จะมาจากไหนเนี่ยบนเรืออีก
พอกระเซ่ว่าจะไปมาแมันบ่
โอ้ยบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าเราไปสีได้ล่ะ เราไปอาบน้ำโอ้
ติดเหลืองแล้วกู
เราไปสี
ติดเหลืองแล้ว เว้าไปเรื่อยๆเนาะ เข้าใกล้บ่ได้ได้พญาการไส้นี่
ยางบ่ออกค่อยขาปัด
ขาลาปังซางขาลาแปงแซง
บ่จับ มันตั้งใจหาจากทางอ้อมเลย มันตั้งใจอีหลี
ครับแซวกันเล่นครับผมแซวกันเล่นทีมงานเฮาครับ ยูทูบเบอร์ครับถ่ายกันเองครับ ด้านหลังที่พักครับ จักกล้องไผเป็นกล้องไผครับ จักสิเบิ่งช่องใดล่ะเด้อครับ ออกมาก็แนวเดียวกันแล้วแต่คอนเทนต์เด้อสิตั้งเอาบัดนี้ ผมสิตั้งคอนเทนต์แล้วว่าซั่นเสือ
พ่อ พ่อ หน้าสีตกเลยเนี่ย มีจังมาวุ่นหน้าเป็นชีด
อ้าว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 อย่าไปทำลายของหลวงลูกพี่ ผมครอบไว้อะ ทายกันไปทายกันมาอยู่นี่แหละพี่น้องเลยครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิเคาะระฆังเป้ง เลี้ยง น่าจะมีขนมจีนครับ อันนี้เราเลี้ยงขนมจีนนะครับ ใช่ไหม ข้าวปุ้น
ต้องกินพวกนี้ก่อนด้วยน้ำ น้ำเอาไปแจกตอนไอ้เต้นก็ได้เต้นแล้วก็ลงเอา
ครับผมสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง อัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งครับผม ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับผม ฝากกดติดตามกดสับกระดิ่งกลิ้งกลิ้งด้วย ขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ